ฮะ
ไอติมให้หน่อย
ไอติม เดี๋ยวจัดให้ เอาอะไร เอาอะไรครับ
เปียก
เพียก เผือกไม่มี มีแต่เพียก เห็นไหม เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ ตาปาดก่อน อ้าว ปาดเสร็จแล้ว อ้าว คนโน้นเอาก่อนครับ
ขอบคุณครับ
จ้า เอาคนนี้ครับ ไหนตัง
บ่มีครับ
ว้า ไม่ได้ซะแล้ว ไปแล้วบาดนี้ หากินเอ้ย ไม่รู้บักใดเนาะนี่เนาะ มาเอาไอติมกูไปแล้วเด้บาดนี้ เงินก็บ่จ่ายกู กูสิไปเอานำไผเนาะบาดนี้
จอด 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 พ่อใหญ่
จอดบ่
<laughs> โอ้ กินของหวานแล้วมื้อนี้
เอาบ่ล่ะ
<laughs> ขายข้าวหลามบ่
ขายข้าวหลามจะได้หากินมัน กูขายไอติมบ่เนี่ย
<laughs>
ขายไอติมสิว่าขายข้าวหลามจังใด
บ่
จ้า
ขายไอติม
จ้า
มีหมกฮวกบ่
หัวคันว่าจังซั่นก็มีฮอดสันแข้งพุ้นแล้ว
โอ้โห
เอาอยู่บ่
หยอกกันซื่อดอกอีพ่อ
ว่า
เออ ไอติม
จ้า
จักบาทล่ะ
10 บาท
ฮะ
ทิป
ทิป
ทิป ทิป ทิป ไม่หาจิหัวมึง มึงมีหูบ่เนาะ กูคือเว้าแล้วเนาะ
<laughs>
ว่า ทิป เอาทิป
10 บาทนี่มันบ่
10 บาท
โอ้ แท่งใหญ่ปานใดขอเบิ่งแหน่
เบิ่งก็ได้ตั๊ว เคิ่งหนึ่งทิป
เฮ็ดเองบ่พ่อ
เฮ็ดเองล่ะ จับยัดใส่ถังอ่ะ
โอ้ จับยัดใส่เองเนาะ
จ้า
โอ้ ถ้าคราวเดียวเด้อ
จ้า
ไปเอาเงินก่อน
ไปเอาเงิน
เออ ถ้าคราวเดียว
อย่าโดนเด้อ
บ่โดนดอก
คันโดนเราบ่ได้กินคักๆ ไป
ไปขอเงินนำเมียก่อน
ไปเบิ่งดู เขาสิให้บ่ ของฮักษาแข็งก็บ่ได้แล้ว คันของฮักษาอ่อนเจ้าก็ได้กินละมื้อ
อย่าฟ้าวไปเด้อพ่อเด้อ
จ้า ว้าย อันใดมันมาบักนี่หึ กูถ้าโดนแล้วดิ กูสิกินยาอัน DLT ก่อนนะ ถ้ามันซะก่อนนี่ ถ้ามันมานี่ แก้ปวดแข้งปวดขาบ่เจ็บบัก ปวดโลด เว้าแล้วก็สิไทโลด ให้มันเท่า <laughs> โอทบาลเนี่ยบัด เอ้ยบ่มาง่ายบักห่านี่กูลุกถามท้องเบิ่งมันจักบาทดู มันไปจังไหนปานไหนมันสิมาลูกกูก็ได้ก้นลูกก่อน เฮ้ยบ่มาง่ายกูสิ หนีเมื่อก่อนมันดอก บักอันนี้เงิน10 บาทก็ให้กูหายากกูบ่ถาหัวปาดมันดอกกูเมื่อขอน้ำของรักษากูพุ่นดอก ให้กูอยู่ดอก นั่นเบ้าแล้วก็ไม่ก็มางัดที่รถกูพร้อมเด้ มันบ่อยากให้กูไปเขาบอกเงินมาให้กูย่านย่ายกูด่าตวน กูไปก่อน